ได้เครื่องค้างแป๊บนึง
แป้งยกไม้เหนื่อย
โอเค หน้าจอหันไวไปไหม
แต่ว่าร้อนไอ้นั่นทำในร่มเหรอ
เออ ไหนเปิดประตูไปดูสิ อืม ห้องครัวนะฮะว้า พ่อมึงตาย อย่า สวา สวา มึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดมึงหยุดมึงทำอะไรกูไม่ได้ แป๊บ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกฮ่า จอกมึงอะ จอกมึงอะจอกมึงอะจอกจอกจอกอย่าเพิ่งค้าง พ่อตาย ไม่เทพพอเว้ย ยาย ยา เออไปชู <laughs> กูได้โรคจิตว่ะหัวเราะได้โรคจิตมาก มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก จำไว้เออเดี๋ยวกูได้ลูกซองก่อนนะมึง เมื่อกี้นี้ <laughs>
ไม่มีตัวช่วยน่าจะเหนื่อยเยอะ
เจอผมมาจากไหนกูก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรอยู่ข้างหลังกู <laughs> ไม่มีอะไรอยู่แล้วเราจะมาหนีทางรถกันนะครับทุกคน ถ้าเกิด อี พี นี้หนีไม่ได้เออมึงอย่าแหลกดิวะกูกลัว กูกลัวการแหลกกลัวยิ่งกว่าผีก็คือการแหลกเนี่ย เวลาอัดหน้าจอแม่งเล่นยากชิบหายเลย อืม อย่านะมึงอย่านะถ้าเกิดมึงมาตอนนี้นะถ้าเกิดมึงมาตอนนี้นะมึงถ้าเกิดมึงมาตอนนี้นะ ถ้าเกิดมึงมาตอนนี้กูข้ามนะ เดี๋ยวกูได้ลูกซองนะ อืมน้ำมันมาอันแรกเลย อืมวันนี้เรามาเล่นเกมผีนะครับอาจจะได้เห็นช็อตหลายช็อตที่ผมกรี๊ด หรือเปล่า ไม่แน่ใจผมอาจจะไม่กรี๊ดเลยก็ได้ พ่อพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงตายพ่อมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฮะจอกมึงอะจอกมึงอะเดินก็ช้า แต่หูแม่งเสือกดี อะไรอะไรมา มา
มีอะไรอีกไหม
ว่าง มึง แม่งตาย คำ